นาธรรม ท่านก็บำเพ็ญครัวเรือนนะคะ ด้วยภาระหน้าที่ทั้งทางโลกทางธรรมภาระหน้าที่ทั้งเป็นแม่ทั้งเป็นลูกทั้งเป็นลูกสะใภ้ทั้งทำทุกอย่างนะคะ ทั้งทางโลกทางธรรมไหนจะต้องทำมาค้าขาย แต่เนื่องด้วยธรรมะนั้นล้ำค่าจริงๆ วันนี้ท่านจึงไม่เคยคิดที่จะทิ้งธรรมไม่เคยคิดที่จะห่างธรรมและไม่เคยคิดที่จะเดินออกจากหนทางธรรมต่อให้เจอวิบากกรรมหรือการทดสอบอะไรก็แล้วแต่ฉะนั้นวันนี้นักบรรยายท่านนี้นะคะ ท่านจะมาร่วมศึกษา บทธรรมะบทย่อยกับทุกท่านค่ะ ท่านแซ่ว่าแซ่หวังผู้น้อยขอเรียนเชิญหวังเจียงซือค่ะ
一、二、
หวังเจียงซือค่ะก่อนอื่นคุณน้อยกราบสวัสดีอาจารย์ที่
หวังเจียงซือ ห่าวไม่เฮา
ค่ะแล้วก็โอสถทุกท่านเชิญนั่งค่ะ
谢谢王金
เตี้ยหวังเจียงซือ
三。
ก็ ก่อนอื่นคุณน้อยนะคะ ก็สวัสดีโอสถทุกท่านนะคะ เกือบเดือนเหมือนกันนะที่พี่น้อยได้ขึ้นมาทำหน้าที่แต่พี่น้อยก็ยัง รักแล้วก็คิดถึงทุกคนนะคะอาจารย์เมตตามาร่วมศึกษากับเรานะคะก่อนอื่นด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากฟ้าเบื้องบนบารมีธรรมรองวัฒนาจารย์ด้วยความเมตตาจากท่านรองเฉินเหยินด้วยการส่งเสริมจากท่านเฉินเหยินและด้วยการสนับสนุนจากอาจารย์ของธรรมที่รับผิดชอบประจำเขต และด้วยการนำพาของผู้แนะนำและรับรองอีกยังได้คุณรัศมีว่าที่พุทธะและก็พระโพธิสัตว์ทุกท่านนะคะข่าววันนี้นะคะก็ผู้น้อยจะมาร่วมศึกษานะคะบทย่อยนะคะนั่นก็คือเป็นธรรมะนะเพื่อสันติภาพของโลกของเรานั่นก็คือ มีชื่อว่าจดหมายถึงตัวเอง เราเคยไหมที่ได้รับจดหมาย จดหมายดีหรือไม่ดีเนี่ยเราเคยได้รับไหมคือสมัยก่อนเราจะติดต่อใครเราก็จะได้รับจดหมายแต่จดหมายเนี่ยบางครั้งมีความรู้สึกเราปลาบปลื้มใจบางครั้งเราก็ตื่นเต้นว่าจดหมายในที่นี้เขาเขียนถึงอะไรถึงเราบ้างเขาอวยพรอะไรเราบ้าง นะคะนั่นก็คือจะมี10ข้อด้วยกันอันดับแรกคุณมาก็จะอ่านก่อนว่ามีสตินะคะกับสิ่งที่เราได้ทำคิดให้ดีทุกครั้งก่อนที่เราจะพูดไม่ยื้อให้ใครที่คนอยู่กับเรา เลิกไขว่คว้าในสิ่งที่ขาด ทำตามความสุขของตัวเองได้แล้ว หัดปฏิเสธบ้างกับอะไรที่ทำไม่ไหว ไม่เสียดายอะไรที่นานเกินไป มีความสุขกับการที่ให้เล็กๆน้อยๆเลิกความหวัง ที่ยังมาไม่ถึง และก็อยู่กับปัจจุบัน ทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะนั่นก็คือบางครั้งเราก็มีความรู้สึกปลาบปลื้มใจที่เราวันหนึ่งที่เราเกิดได้รับจดหมายจดหมายได้เป็นของชื่อของเราจดหมายชื่อของตัวเอง นะคะ ข้อแรกเลยนั่นคือมีสติกับสิ่งที่เราทำแน่นอนวันนี้ เราต้องฝึกที่เราจะอยู่กับปัจจุบัน เพราะว่าอยู่กับโลกใบนี้นะคะซึ่งเราก็ต้องเป็นไงคะใช้ชีวิตประเภทแบบว่ามีสติแน่นอนอันดับแรกเลยการที่เราจะทำมาหากินหรือต่ออยู่กับ ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรมก็แล้วแต่การที่เราจะเดินทางไปไหนหรือเราจะทำบทอะไรแล้วแต่อันดับแรกเราต้องมีสติเราต้องคิดก่อนเลยว่า เราจะทำยังไง ให้เราสำเร็จทำยังไงที่เราเข้าใจในสิ่งที่เราทำเช่นเดียวกับมีสติกับการที่เราเดินทาง ไปทุกหนแห่งถ้าวันนี้เราจิตที่ของเราที่ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ไม่มีสติเลยขับรถใครกำลังคิดใจเราบีบแกปุ๊บกันหนาใจเหมือนกับเมื่อกี้ที่ ร้องเพลงใช่ไหมที่ขับจี้เรามาตลอดอ้าวหายไปไหนแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้สติจำเป็นอย่างมาก ที่อยู่กับเราตลอดเวลาเราพยายามที่เราจะไปคิดอะไรที่มัน ฟุ้งซ่านเพราะว่าวันหนึ่งเราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา และ ข้อสองก็คือคิดให้ดีทุกครั้งที่จะก่อนพูด เช่นเดียวกับสติวันนี้ถ้าเรา ต้องฝึกใช้ธรรมะนะไตรลักษณ์คิดดีพูดดีทำดีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเรา ไม่คิดให้ดีเนี่ยแน่นอนบางทีเราวาจาเราพลาดไปแล้วบางครั้งอ่ะอาจจะทำให้เขาเจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจทำให้เขาคิดน้อยเนื้อต่ำใจทำในสิ่งที่ไม่ดีก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้เลยบอกว่าเราต้องมีสติเราก็ต้องเป็นไงคะฝึก คิดให้ดีอยู่ตลอดเวลานะคะต่อมาข้อสามก็คือไม่ยื้อให้ใครที่คนอยู่กับเรา อันเนี้ย ถ้าคนทางโลกด้วยกันเช่นเดียวที่ตัวผู้น้อยอ่ะ ได้ที่ประสบอยู่เมื่อ พุธที่ 20 ที่ผ่านมาที่บอกว่าไม่ยื้อให้ใครคนอยู่กับเราก็คือ พ่อผู้น้อยอ่ะก็ได้เสียชีวิตไปบางครั้งอ่ะ เราอ่ะทุกคนอ่ะ ก็อยากจะอยู่บนโลกใบนี้อายุยืนยาวใช่ไหมเป็นร้อยเป็นปีอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกหลานนะคะแต่พระองค์เราก็ได้ รับธรรมะแล้วก็คือสิ่งที่นั่นคือความโชคดีนะคะแต่ทีนี้ทุกสิ่งอย่างการเดินทางอ่ะมันก็ต้องเป็นไงร่วงเลยกลับไปสู่ธรรมชาตินั่นคือดินน้ำลมไฟ ต้องไหมคะแต่ทีนี้ด้วยว่าวันนี้ แต่สิ่งที่ณปัจจุบันนี้เราคือเราต้องรักษาของจิตญาณของเราเนี้ย ให้เรานั้นได้บำเพ็ญ ได้ผ่านการเรียกว่า ฝึกฝนบำเพ็ญปฏิบัติอยู่กับปัจจุบันนี้นะคะ ต่อมาข้อที่สี่นั่นก็คือเลิกไขว่คว้าในสิ่งที่ขาด เลิกไขว่คว้าในสิ่งที่ขาดแน่นอนเลยบนโลกนี้บนโลกมนุษย์นี้ทุกคนล้วนปรารถนาความ รักโลภโกรธหลงทุกคนบางครั้งอ่ะสิ่งที่เราขาดบางครั้งสิ่งที่ บางครั้งคือต้องการความสุขความอบอุ่นความอยากได้อยากมีอยากเป็นเหมือนทุกคนแต่ทีนี้ในสิ่งที่ของคนทั่วไปบางครั้งอ่ะสิ่งที่ เรื่องของปัจจัยสี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทอง ของใช้ต่างๆบางครั้งกับสิ่งที่เราควรที่จะ ไงคะใช้อยู่อย่างพอเพียงใช่ไหมเหมือนท่าน รัชกาลที่9ที่ผ่านมาอยู่อย่างพอเพียงใช่ไหมคะก็คือเรา เรียกว่า ใช้ชีวิตของเราอะคืออยู่อย่างไม่เป็นทุกข์อะนะคะไม่ต้องไปไฟฟ้าในสิ่งที่ขาด คือไม่ต้องไปดิ้นรนมากมายมีใจก็จะใช้คือเราใช้ชีวิตแบบว่าเหมือนกับอาหารการกินอะไม่ครั้งมันจำเป็นว่าต้องมีทุกอย่างหรืออะไรหรือชีวิตในจังหวะที่มัน perfect อยู่อย่างมีกินมีใช้สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะต่อมา ทำตามความสุขของตัวเองได้แล้ว หลายๆท่านหลายๆคนก็คิดว่าทำตามความสุขของตัวเองได้แล้วบางครั้งเราคิดไหมคะมุมมองหนึ่งอะไรล่ะที่มันเป็นความสุขแน่นอนการที่เราได้ กินเที่ยวหรือพักผ่อนบางครั้งคิดว่าคือเป็นคือความสุขความสุขของทางใจความสุขของทางกายเช่นเดียวกับวันนี้ ที่ผู้น้อยนะทำ นะช่วงนี้มันเป็นช่วงของเทศกาลเราก็ต้องหน้าที่เราก็ต้องทำงานใช่ไหมก็คือเหมือนกับ ก็คือเรียกว่านำปัจจัยมาใช้ทางโลกแล้วก็ทางธรรมใช่ไหมเพื่อเรียกว่าให้ทำให้แบบให้สมบูรณ์แต่ทีนี้เรียกว่าวันนี้ความสุขของตัวเองอ่ะ นั่นคือการที่เรานั้นมาพากายสังขารตัวเองเนี่ยมาณสถานธรรมมาบำเพ็ญธรรมมาปฏิบัติงานธรรมซึ่งแม่บอกอ่ะเธอจะไปไหนละ แล้วพวกเราก็บอกว่าอ๋อวันนี้วันพุธเราจะไปฟังธรรมะซึ่งบอกอ่ะไปอีกละนั่นคือบางครั้งมุมมองของคนอื่นอาจจะคิดแต่เราถ้าเราคิดมองว่านั่นคือความสุขของตัวเองฉะนั้นเราก็คือเราได้ทำความสุขของตัวเองเรามา ลบล้างปณิธานเรามาการมุ่งมั่นเรา อยู่บนหนทางทางนี้นะคะหัดปฏิเสธบ้างกับอะไรที่ ทำไม่ไหว สิ่งเหล่านี้บางครั้งเนาะหลายๆอย่างด้วยกันซึ่งบางคนคิดว่าเนาะว่าอะไรไปเสร็จบ้างบางครั้งอ่ะเรา ด้วยที่บางครั้งเราอยากทำแบบตามกำลังของตัวเองบางครั้งอะไรที่มากเกินไปบางครั้งเราก็มีเช่นเดียวกับว่ามีตึงบ้างหย่อนบ้างใช่ไหมบางครั้งเรียกว่าเราพอทำตามพอเหมาะกำลังของตัวเองแต่ว่าบางครั้งเราคิดว่ามันเกินกำลังตัวเองมันไปไม่ไหวหรืออะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆก็คือ ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนพูดแบบบางครั้งมันไม่ไหวนะมันจะเสร็จบ้างเล็กน้อยแต่เราอยากแสดงถึงอาการที่แบบฉันไม่ไหวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ให้เราอยู่อย่างแบบ เรียกว่าพอเพียงตามกำลังให้เราบำเพ็ญแล้วสบายใจบำเพ็ญแล้วเราไม่ทุกข์ นะคะ นั่นก็คือก็จะเป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็ ไม่เสียดายอะไรที่นานเกินไป อาวุโสทำไว้คิดไหมว่าไม่เสียดายอะไร ที่ นานเกินไป เช่น นานเกินไปบางครั้งสิ่งของความโลภความโกรธความหลงเนี่ยสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่เรานั้นไม่ควรที่จะไปเป็นไงคะ เราสิ่งที่ทุกคนที่เราไม่ควรที่จะเก็บเอาไว้ส่วนใหญ่ค่อยๆปล่อยวาง ค่อยๆละออกไปนะคะสิ่งเหล่านี้ให้เรารู้จักที่จะวางนะคะมามีความสุขกับการที่ให้เล็กๆน้อยๆนะแล้วก็คือของการที่เรียกว่าวันนี้เช่นเดียวความสุขเล็กน้อยกับการที่เรานั้นได้อยู่บนหนทางธรรมสิ่งที่เรานั้นได้กระทำลงไปนะคะเช่นเดียวก็เหมือนกับ เล็กๆน้อยๆความสุขของการที่ความสุขของการเล็กน้อยเช่นเดียวกับการที่เรามา เป็นบุญกุศลเรามาปัดป่าสถานธรรมเราทำมากทำน้อยทุกสิ่งอย่างมันล้วนเป็นมาจากบุญกุศลที่เกิดขึ้นมาจาก ภายในใจของเราที่เรานั้นได้กระทำลงไปนะคะโดยที่เราเรียกว่ามันก็คือเป็นบุญเป็นกุศล ที่ทำมาจากภายในสู่ภายนอกก็คือ บางครั้งก็เหมือนการแสดงความรู้สึกออกมาใบหน้าที่อยู่ภายในที่ยิ้มแย้มออกมานั่นคือเป็นความสุขที่ภายในที่เราสามารถที่จะกระทำออกมาได้โดยการแบ่งปันนะคะโดยที่เรานั้นไม่หวังผลตอบแทนนะคะนั่นคือเป็นบุญเป็นกุศลนะคะแล้วก็เลิกคาดหวังกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ฉะนั้นเลยวันนี้ โลกใบนี้คือภัยพิบัติก็ได้เกิดขึ้นมากมาย นะคะที่จะวันนี้เรามามีโอกาสได้มาศึกษาธรรมบำเพ็ญปฏิบัติธรรมนะคะนั่นก็คือเรา อยู่กับ อาวุโสธรรมหรือก็อยู่กับอุปกรณ์ทุกท่านที่อยู่ในสถานธรรมวันนี้เราเรียกว่าหนึ่งคนที่เราเดินมาณสถานธรรมนะคะบรรพชนเจ็ดชั้นบรรพชนเก้าชั้นก็ได้ครึ่งรัศมีบุญจากเราฉะนั้นเลยวันนี้เราก็เลยแต่วันนี้หนึ่งคนที่เราเดินบำเพ็ญธรรมเป็นสิ่งที่ล้ำค่าฉะนั้นเราเลยต้องเป็นไงคะก็เรียกว่าให้ความสำคัญแล้วก็ใส่ใจกับตัวเองให้เรานั้นได้ก้าวเดินอยู่ในหนทางธรรมถึงแม้บ้างมันจะมีอุปสรรคบ้างรุ่มๆดอนๆบ้างแต่เพียงวันนี้ให้เรานั้นรักษาหนึ่งใจเดียวของเราให้เราอยู่ในหนทางธรรมนะคะแล้วก็นั่นก็คือ ให้เรานั้นอยู่กับปัจจุบันนั่นก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทุกสิ่งอย่างวันนี้แล้วเราเหมือนกับว่าเราจะไปคาดหวังต้องเป็นลักษณะนี้หรือคาดความหวังสิ่งใดเพียงแต่วันนี้ให้เราอยู่กับปัจจุบันเพราะว่าโลกวันนี้เป็นสิ่งที่ นะ เรียกว่าการสังขารของเรานั้นเป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืนแต่เราก็สามารถที่จะ รักษา พุทธจิตธรรมญาณของเรานั้นให้เรานั้นมาอยู่คนธรรมะให้เรานั้นได้อยู่ณสถานธรรมนะคะให้เรานั้นมีโอกาสได้ก้าวเดินไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้จะมีในที่ผู้น้อยกล่าวมานั่นคือจดหมายถึงตัวเองให้เรานั้นมีสติให้เรานั้นอยู่กับปัจจุบันให้เราทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะให้เราทำนั้นมีความสุขความสุขจากการที่เรานั้นได้แบ่งปันกันให้ไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือน้อยแต่ว่าเป็นบุญกุศลที่เรานั้นได้แบ่งปันมาเกิดจากความสุขที่อยู่ภายในนะคะก็มี นะคะเมื่อสักครู่นี้ในจดหมายตัวเองก็จะมีบัญชีที่สำนักพญายมนั้นก็ได้กำหนดประกาศไว้แล้วกับทุกคนอันนี้คือมีความหมายที่ดีมากนั่นก็คือ เขาบอกว่า คนตายได้ทุกสถานที่และถ้าถึงเวลาวาระถึงวันที่จะตาย ต้องทราบว่าความตายนั้นเขาได้กำหนดไว้ทุกสถานที่และเวลาไว้แล้วถูกต้องไหมบางครั้งเราไม่เพราะว่าวันที่เราเวลาถึงเวลาละการสังขาร ทุกอย่างเขาได้กำหนดไว้แล้วไม่ว่า จะไปไหนก็ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะอะไรนะแต่ถ้ายังไม่ถึงเวลาที่เขากำหนด ก็มันคนมันไม่ตายถึงยังไง มันก็ไม่ตายถูกต้องไหมถ้าถึงไม่ถึงเวลากำหนดใช่ไหมคะแต่ถ้าถึงวาระที่เขากำหนด มันต้องตายแน่ แต่เรานั้น ก็ยังคิดไปอีกว่า คิดได้ไหมพอเราจะตายตายในบ้าน หรือตายนอกบ้าน เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนถูกต้องไหมคะ อยากจะรู้ว่าก็ไปดูที่บัญชีที่พยานเลยจะมีโอกาสได้ดูไหมเป็นเจนใจเลยเพราะว่าทีแต่วันนี้เราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด นะคะ แต่ว่าเราตายเมื่ออายุเท่าไหร่ นั่นคือหรือว่าเป็นโรคอะไร ตายก่อนที่เราจะมาเกิดที่นี่แต่เขาก็ได้บอกแล้วว่าทุกสิ่งอย่างได้กำหนดเวลาไว้แล้วแต่ถ้าเมื่อเราทราบแบบนี้เราก็ไม่ต้องไปคำนึงเลยว่า มันจะตายเพียงแต่วันนี้เรามีกายสังขารให้เราถนอมจิตญาณเรานั้น กายสังขารนี้ให้เรานั้นมาบำเพ็ญปฏิบัติธรรมดีไหมคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มันจะที่ไหนจะตายจะตายอย่างไรก็ช่าง จิตดวงนี้ของเราไปไหนคะมุ่งสู่นิพพานอย่างเดียววันนี้ให้เรานั้นรักษาจิตญาณของเราให้เรานั้นฝึกจิตของเราให้คิดดีพูดดีแล้วก็ตัดทำในสิ่งที่ดีเพราะว่า ข่าวที่ออกมากมายที่ล่าสุดตอนนี้เห็นปะที่ว่าลูกอะนะคิดเป็นปีเลยที่ข่าวออกที่สกลนครคิดเป็นปีเลยในการที่วางแผนที่ว่ากรงอะไรเหล็กอะที่ว่าใส่ไอ้ที่เหล็กอะคิดเป็นปีเลยที่จะเอาฆ่าพ่อกับน้องเขาบอกว่า เดี๋ยวไม่ได้สมบัติเป็นสมบัติคือด้วยความคิดนะ คิดเป็นปีเลยนะที่เขาวางแผนจะทำร้ายอะเพราะในจิตของคนตอนนี้คือน่ากลัวเพียงแต่วันนี้เราก็ต้องปลูกฝังธรรมะนะคะก็พยายามที่จะเก็บเกี่ยว เล็กๆน้อยๆความสุขเล็กๆน้อยๆที่เป็นบุญกุศลสิ่งที่ทำได้ ก็สามารถที่จะพากายสังขารเนี่ยมาทำนั่นคือเดินด้วยใจของตัวเองที่ว่าวันนี้เป็นบุญเป็นกุศล เพราะตอนนี้ภัยพิบัติเกิดขึ้นมาบนท้องถนนมีแต่รถมีแต่อุบัติเหตุมากมายแต่เพียงว่าวันนี้เราเรื่องของความตายเราไม่สามารถที่จะกำหนดตัวเองได้เลยแต่วันนี้เรารักษาจิตญาณของเรา นะคะมีจดหมายเตือนมากมายแต่ว่าเราก็รู้ที่ว่าวันนี้เราต้องมาเร่งนะสร้างบุญสร้างกุศลมีโอกาสทำได้เราก็ควรที่จะมาทำดีไหมคะนะคะเป็นเรียกว่าเป็นเราให้กำลังใจให้กับอาจารย์ของเราเนาะมุ่งมั่นบำเพ็ญก้าวไปด้วยกันพร้อมๆกันนะคะวันนี้นะคะคุณน้อยก็ร่วมศึกษานะคะบทธรรมบทย่อยนะคะหากไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ประการใดก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดเมตตาประทานอภัยอาจารย์สอนเสียงชี้แนะนะคะแล้วก็เอาส่วนมาชี้แนะ
อี เออ
เยี่ยเสี่ยวเตี้ย
เตี้ยเซี่ยว เตี้ยซื่อ
ค่ะ ส่วนนี้นะคะคุณน้อยก็จะอุทิศกุศลให้กับคุณพ่อสุรชัยอุตสาหะนะคะท่านได้รับการ
อืม
ทาน
สาธุ
ที่ ค่ะคุณน้อยก็เป็นตัวแทนนะคะขอบคุณนะคะนักบรรยายแซ่หวังอีกครั้งนะคะที่มาร่วมศึกษาบทธรรมะบทย่อยเป็นยังไงบ้างดีไหมคะ
ดีค่ะ
ดีครับ
ดีไหมคะ นะคะก็เราก็ได้ฟังบทย่อยไปแล้วนะคะลำดับต่อไป